30 คำสอน หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต บุคคลสำคัญของโลก ซึ่งเป็นหัวใจ หรือเป็นแก่นสำคัญสำคัญ ความว่า 1. วาสนานั้นเป็นไปตามอัธยาศัย คนที่มีวาสนาในทางที่ดีมาแล้ว แต่คบคนพาล วาสนาก็อาจเป็นเหมือนคนพาลนั้นได้ บางคนวาสนายังอ่อน เมื่อคบบัณฑิต ผู้มีปัญญาและประพฤติดี วาสนาก็เลื่อนขั้นเป็นบัณฑิต ฉะนั้นบุคคลควรพยายามคบแต่บัณฑิต เพื่อเลื่อนภูมิวาสนาของตนให้สูงขึ้น 2. ความเดือดร้อนวุ่นวายใจ ที่คิดแต่ตำหนิผู้อื่น จนอยู่ไม่เป็นสุขนั้น นักปราชญ์ถือเป็นความผิด และบาปกรรมไม่มีดีเลย จะเป็นโทษให้ท่านได้ สิ่งที่ไม่พึงปรารถนามา ทรมานอย่างไม่คาดฝัน 3. แต่คนโง่ ชอบเงิน มากกว่าคนดี และความดี ขอแต่ได้เงิน แม้ตัวจะเป็นอย่างไร ไม่สนใจคิด ถึงจะชั่วช้าลามก หรือแสนโสมมเพียงไรก็ตาม ขนาดนายยมบาล เกลียดกลัว ไม่อยากนับเข้าบัญชีผู้ต้องหา กลัวจะไปทำลายสัตว์นรกด้วยกัน ให้เดือดร้อนชิบหาย ก็ไม่ว่า ขอแต่ได้เงิน ก็เป็นที่พอใจ ส่วนจะผิดถูกประการใด ถ้าบาปมี ค่อยคิดบัญชีกันเอง โดยเขาไม่ยุ่งเกี่ยว 4. ได้ใจแล้ว คือได้ธรรม เห็นใจแล้ว คือเห็นธรรม รู้ใจตนแล้ว คือรู้ธรรมทั้งมวล ถึงใจตนแล้ว คือถึงพระนิพพาน 5. ใจนี่แล คือสมบัติอันล้ำค่า จึงไม่ควรอย่างยิ่ง ที่จะมองข้ามไป คนพลาดใจ คือไม่สนใจปฏิบัติต่อใจดวงวิเศษในร่างนี้ แม้จะเกิดสักร้อยชาติ พันชาติ ก็คือผู้เกิดผิดพลาดนั่นเอง 6. หาคนดีมีศีลธรรมในใจ หายากยิ่งกว่าเพชรนิลจินดา ได้คนเป็นคนดีเพียงคนเดียว ย่อมมีคุณค่ามากกว่าเงินเป็นล้านล้าน เพราะเงินเป็นล้านล้าน ไม่สามารถทำความร่มเย็น ให้แก่โลกได้อย่างถึงใจ เหมือนได้คนดี ทำประโยชน์ 7. ทาน ศีล ภาวนา เป็นรากเหง้าของความเป็นมนุษย์ และเป็นรากเหง้าของพระศาสนา ที่มนุษย์ต้องคอยสั่งสม ให้มาอยู่ในนิสัย 8. ทาน เป็นเครื่องแสดงน้ำใจ เพื่อสงเคราะห์ผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ ศีล เป็นเครื่องปัดเป่า ความคิดของผู้มีกิเลส ภาวนา อบรมใจให้ฉลาดเที่ยงตรง ต่อเหตุผลและความถูกต้อง 9. ผู้เป็นหัวหน้า หรือมีภารกิจมาก ควรหันมาฝึกใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะการภาวนาช่วยแก้ความยุ่งยากลำบากใจ ทุกประเภทที่เป็นภาระหนัก หากปล่อยใจโดยไม่มีธรรมเป็นเครื่องยับยั้ง คงไม่ได้รับความสุข แม้จะมีสมบัติก่ายกอง 10. ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวท จะแยกกันไม่ได้ หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก ต้องอาศัยกันอยู่ฉันใดก็ดี ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวท ก็อาศัยกันอย่างนั้น สัทธรรมสามอย่างนี้ จะแยกกัน ไม่ได้เลย 11. อดีต ควรปล่อยไว้ตามอดีต อนาคต ควรปล่อยไว้ตามกาลของมัน ปัจจุบันเท่านั้น จะสำเร็จประโยชน์ได้ เพราะอยู่ในฐานะที่ควรทำได้ ไม่สุดวิสัย 12. เกิดมาแล้ว ก็แก่ เจ็บ ตาย แต่ก่อนจะตาย ทานยังไม่มี ก็ให้มีเสีย ศีลยังไม่เคยรักษา ก็รักษาเสีย ภาวนา ยังไม่เคยเจริญ ก็เจริญให้พอเสีย จะได้ไม่เสียที ที่ได้เกิดมา พบพระพุทธศาสนา ด้วยความไม่ประมาท นั่นละ จึงจะสม กับที่ได้เกิดมาเป็นคน 13 ผู้มีปัญญา ไม่ควรให้สิ่งที่ล่วงแล้วตามมา ไม่ควรหวังในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ผู้มีปัญญา ได้เห็นธรรม ซึ่งเป็นปัจจุบัน ควรเจริญความเห็นนั้นไว้ เนืองเนือง ควรรีบทำเสีย ผู้มีปัญญา ซึ่งมีธรรมเป็นเครื่องอยู่ มีความเพียรแยกกิเลสให้หมดไป จะไม่เกียจคร้าน ขยันหมั่นเพียร ทั้งกลางวัน และกลางคืน 14 จะเอาอะไรมาเพิ่มอีก ก็ถ้าหากตายไปในวันนี้ วันพรุ่งนี้ สิ่งต่างๆที่เคยมี และผ่านเข้ามา ตะเกียกตะกายดิ้นรนไขว่คว้า ทุกอย่าง ก็จะเป็นเพียงแค่ สิ่งที่ไม่มีตัวตน ไม่ใช่ของเรา 15 ไม่ควรยกโทษผู้อื่น หรือเพ่งโทษผู้อื่น ถึงแม้นผู้นั้นจะไม่ดีก็ตามที เพราะการเพ่งโทษผู้อื่น จะนำความวิบัติสู่ตนโดยไม่รู้ตัว ความเผลอสติ มักพาให้ผู้คนนั้น ยกโทษผู้อื่น และพยายามยกคุณตนเอง แทนที่จะ ยกคุณผู้อื่น ยกโทษตน พิจารณา 16 เราต้องการของดี คนดีจำต้องฝึก ฝึกจนดี จะพ้นฝึกไปไม่ได้ งานอะไรก็ต้องฝึกทั้งนั้น ฝึกงาน ฝึกตน ฝึกสัตว์ ฝึกตน ฝึกใจ นอกจากตายแล้วจึงหมดการฝึก คำว่าดี จะเป็นสมบัติของผู้ฝึกดีแล้ว แน่นอน 17 คนมีทานย่อมเป็นผู้สง่าผ่าเผย และเด่นในปวงชน เป็นที่เคารพรักในหมู่ชน จะตกอยู่ทิศใด ย่อมไม่อดอยาก ขาดแคลน จะมีสิ่ง หรือผู้อุปถัมภ์จนได้ ไม่อับจนทนทุกข์ ผู้มีทานประดับตน ย่อมไม่เป็นคนล้าสมัย บุคคลทุกชั้น ไม่รังเกียจ 18 บุคคลใดปฏิบัติแล้ว บุคคลนั้นย่อมพิจารณาความเป็นไปแห่งสังขารทั้งหลาย ย่อมเห็นความเกิด แก่ เจ็บ และตาย ในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ย่อมไม่เห็นความสุข ความยินดี น้อยหนึ่งในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ไม่เห็นซึ่งอะไรอะไรในเบื้องต้น ท่ามกลาง หรือที่สุดในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ซึ่งจะเข้าถึงความเป็นของไม่ควรถือเอา 19 อย่าลดละท้อ ถอยความเพียร ธรรมเป็นสมบัติกลาง และเป็นสมบัติของทุกคนที่ใคร่ต่อธรรม พระพุทธเจ้ามิได้ผูกขาดไว้แก่ผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ ต่างมีสิทธิครอบครองเป็นเจ้าของได้ด้วยการปฏิบัติดีของตนด้วยกัน 20 จงพากันมีสติคอยระวังตัว อย่าให้เป็นคนประเภท ใบลาน เล่าเรียน เปล่า และตายทิ้ง เปล่า ไม่มีธรรมอันเป็นสมบัติของตัว อย่างแท้จริง ติดตัวบ้างเลย 21 ใครเพียร ใครอาจหาญ ใครอดทน ในการต่อสู้กับกิเลสตัวฝืนธรรมอยู่ตลอดเวลา ผู้นั้นจะเจอร่มเงา แห่งความสงบเย็นใจ ในโลกนี้ ในบัดนี้ และในดวงใจนี้ ไม่เนิ่นนาน เหมือนการท่องเที่ยวที่เจือไปด้วยสุข ด้วยทุกข์ อยู่ทุกภพทุกชาติ ไม่มีวันจบสิ้น 22 ฝึกตนดีแล้ว จึงฝึกผู้อื่น ชื่อว่าทำตามพระพุทธเจ้า ถ้าบุคคลไม่ทรมานตนให้ดีก่อนแล้ว และทำการจำแนกธรรม สั่งสอนไซ ก็จักเป็นผู้มีโทษ ปรากฏว่า ปาปโกสัทโธโหติ คือเป็นผู้มีชื่อเสียง ชั่ว ฟุ้งไปในจตุรทิศ 23 ผู้มีสมบัติพอประมาณในทางที่ชอบ มีความสุขมากกว่าผู้ได้ในทางมิชอบเสียอีก เพราะนั่นไม่ใช่สมบัติของตนอย่างแท้จริง ทั้งที่อยู่ในกรรมสิทธิ์ 24 อย่าไปสนใจ คิดถึงการสถานที่หรือบุคคลใดๆ ว่าเป็นภัยและเป็นคุณ ให้เสียเวลา และล่าช้าไปเปล่า โดยไม่เกิดประโยชน์อะไร ยิ่งกว่าการคิดเรื่องกิเลสกับธรรม ซึ่งมีอยู่ที่ใจ 25 การงานทุกชนิดที่ทำด้วยใจของผู้มีภาวนาจะสำเร็จลงด้วยความเรียบร้อย ทำด้วยความใคร่ครวญเล็งถึงประโยชน์ที่จะได้รับ เป็นผู้มีหลักมีเหตุผล ถือหลักความถูกต้องเป็นเข็มทิศทางเดินของกาย วาจา ใจ ไม่ปิดซ่อนให้ความอยาก อันไม่มีขอบเขต เข้ามาเกี่ยวข้อง 26 ความทุกข์ทรมาน ความอดทนทนทาน ต่อสิ่งกระทบกระทั่งต่างๆ ไม่มีอะไรจะแข็งแกร่งเท่าใจ ถ้าได้รับความช่วยเหลือที่ถูกทาง ใจจะกลายเป็นของประเสริฐ ให้เจ้าของได้ชมอย่างภูมิใจ ต่อเรื่องทั้งหลายทันที 27 ศาสนาทางมิจฉาทิฏฐิ ก็นับวันจะแสดงปาฏิหาริย์ คนที่โง่เขลาก็จะถูกจูงไปอย่างโคและกระบือ ผู้ที่ฉลาดก็เหลือน้อย ฉะนั้นพวกเธอทั้งหลายจงรีบเร่งปฏิบัติธรรม ให้สมควรแก่ธรรม พระธรรมเหล่านี้ไม่ล่วงไปไหน มีอยู่ ทรงอยู่ในปัจจุบัน จิตในปัจจุบัน ที่เธอทั้งหลาย ตั้งอยู่หน้าสติ หน้าปัญญา อยู่ด้วยกัน กลมกลืนในขณะเดียว นั่นแล 28 ผู้เห็นคุณค่าของตัว จึงเป็นคุณค่าของผู้อื่น รู้สึกเช่นเดียวกัน ไม่เบียดเบียนทำลายกัน ผู้มีศีลสัตย์เมื่อทำลายขันธ์ไปในสุคติ ในโลกสวรรค์ ไม่ตกต่ำ เพราะ อำนาจศีลคุ้มครอง รักษา และสนับสนุน จึงควรอย่างยิ่ง ที่จะพากันรักษาให้บริบูรณ์ ธรรมก็สั่งสอนแล้วจดจำให้ดี ปฏิบัติให้มั่นคง จะเป็นผู้ทรงคุณสมบัติทุกอย่าง แน่นอน 29 กิเลสแท้ ธรรมแท้ อยู่ที่ใจ ส่วนเครื่องส่งเสริม และกดท่วงกิเลส และธรรมนั้น มีอยู่ทั่วไป ทั้งภายในภายนอก ฉะนั้น ท่าน จึงสอนให้หลบหลีกปลีกตัว จากสิ่งยั่วยวนกวนใจ อันจะทำให้กิเลสที่มีอยู่ ภายใน กำเริบลำพอง มีรูป เสียง เป็นต้น และสอนให้เที่ยวอยู่ในที่วิเวกสงัด เพื่อกำจัดกิเลสชนิดต่างๆ ด้วยความเพียรได้ง่ายขึ้น อันเป็นการย่นวัฏฏะ ภายในใจ ให้สั้นเข้า 30 จิตที่ได้รับการอบรมที่ถูกต้องแล้ว ปัญญาย่อมเกิดขึ้น จะมองดูอะไร ก็เป็นนิยายนิกธรรมทั้งสิ้น ส่วนผู้ไม่ได้รับการอบรมจิตที่ถูกต้อง ปัญญาแท้จริงก็ไม่เกิด แม้ผู้นั้นกำลังจับพระไตรปิฎกอ่านอยู่ ก็ไม่เป็นผล ยิ่งทำให้เกิดความลังเลสงสัย ตลอดไป ส่วนผู้มีปัญญา อบรมมาด้วยจิตที่ถูกต้อง แม้จะไม่ต้องจับพระไตรปิฎก ก็น้อมเอาสิ่งต่างๆมาเป็นธรรม เป็นยอดพระไตรปิฎกได้ จากเพจเฟซบุ๊ก พระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต